จังหวัดนครนายก ฤกษ์ดีวันวาเลนไทน์ เปิดแล้วแลนด์มาร์คแห่งใหม่ พบไดโนเสาร์สัตว์โลกดึกดำบรรพ์กว่า สี่สิบ ตัว และสัตว์ชนิดต่างๆอีกมากมาย ที่สวนสยามการเกษตรนครนายก ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ตำบลเขาพระ นายมานิต มาศวิมล อายุ แปดสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสามทับสี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เจ้าของสวนสยามการเกษตรที่มีพื้นที่ แปดสิบ ไร่ ได้จัดพื้นที่ทำไดโนเสาร์สัตว์โลกดึกดำบรรพ์กว่า สี่สิบ ตัว และมีเสียงร้องของไดโนเสาร์ที่ออกมาจากไดโนเสาร์พบกับรูปปั้น ควาย กระทิง วัว แกะ ยีราฟ อีกเป็นจำนวนมากในพื้นที่ แปดสิบ ไร่ โดยมีนางสาวออนอนงค์ มาศวิมล อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีลูกสาว คุณมานิต เป็นผู้จัดการบริหารงานสวนสยามการเกษตรนครนายก ไดโนเสาร์สัตว์โลกดึกดำบรรพ์ ได้พาผู้สื่อข่าวเข้าชมไดโนเสาร์สัตว์โลกดึกดำบรรพ์ในพื้นที่ แปดสิบ ไร่ ที่มีภูเขาล้อมรอบมีวิวสวยๆสำหรับถ่ายภาพอีกมากมาย จากการให้สัมภาษณ์ของนางสาวออนอนงค์มาศวิมล ผู้จัดการบริหารได้เล่าให้ฟังว่าพื้นที่บริเวณนี้มีจำนวน แปดสิบ ไร่ เป็นพื้นที่ว่างเปล่า จึงคิดว่าน่าจะทำเป็นสวนไดโนเสาร์ ซึ่งตนมีความชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆ จึงได้พูดคุยกับคุณพ่อ ซึ่งคุณพ่อก็โอเค และคุณพ่อก็เป็นคนรักเด็กๆอยู่แล้ว จึงได้ติดต่อช่างมาก่อสร้างรูปปั้นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่และขนาดเล็ก พร้อมมีเสียงร้องของไดโนเสาร์ มีสัตว์ชนิดต่างๆอีกมากมายในพื้นที่ แปดสิบ ไร่ โดยใช้เวลากว่า ห้า ปีในการก่อสร้าง ส่วนประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชมนั้น มีค่าบริการเด็กไม่ถึงอายุ เจ็ด ปี และผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป เข้าชมฟรี เด็กอายุ เจ็ด ปีถึง สิบห้า ปี มีค่าเข้าชม ห้าสิบ บาท สำหรับผู้ใหญ่อายุ สิบหก ปีถึง หกสิบสี่ ปี ค่าเข้าชม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สำหรับเวลาเปิดให้บริการนั้น ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม หนึ่ง เก้า แปด สี่ News ยี่สิบสี่ สมบัติรัชชานนท์เนินใหม่ภาพข่าว ดิราทิพย์ศรี รายงาน